สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ เป็นการอัดคลิปที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรก็อยากอัดเฉยๆกำลังจะไปรับน้องสาวที่ไม่ได้เจอกันประมาณสิบปีนะคะล้อเล่น สองสามปีแล้วมั้งเดี๋ยวเราจะ ไปกันเลย ตอนนี้อยู่บน บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยนะคะ เดินแป๊บเดี๋ยวเรามาดูสถานีแป๊บหนึ่งนะคะว่าเรา จะไปที่ สายหยุด ตอนนี้ก็ถึงสถานีสายหยุดแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาน้องสาวก่อนน้องสาวจะอยู่ที่ไหน คอยดูสภาพนางนะคะ บอกว่าร้อนมากว่ายังไง เหมือนจะเห็นแล้วอะไรอย่างนี้ไปดูก่อนนะ บอกว่าอยู่ทางออกหนึ่งหรือสองนี่แหละแต่ว่า โอ้สภาพวันนี้แบบไม่ได้เลย เหมือนจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าค่ะเราไปก่อนนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเสื้อหล่นเลยค่ะเหี้ย อันนี้คือแบบพอยถารอค่ะทุกคน คือรู้สึกยังไงบ้าง คือแซ่บเวอร์ตอนนี้ถึงอนุสาวรีย์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะหามุมถ่ายรูปให้น้องสาวก่อนนะคะทุกคน
ต้องเป็นมุมที่แบบว่าสวยๆผอมๆแต่ต้องขอไปแปลงร่างก่อนนะทุกคน
โอ้มึงเอาใหม่ดิปิดกล้องปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์ดิ
ต้อง
ปิดกล้อง
เดี๋ยวจะไปแปลง
แล้วแขนกูสั้นมากเลย
ต้องไปแปลงร่างก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคอยดูนะคะ
โอเคค่ะ ในที่สุดนางก็ออกมาจากห้องน้ำได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาน้องสาวหาอะไรแบบลงท้องสักสี่ห้ากิโลก็แล้วกันนะคะ วันนี้จะมาเพิ่มน้ำหนักกันนะคะ คือน้องก็แบบดูดีมากแล้วกูคือแบบเออเออ
คุณหนูกับคนใช้
อ๋อ เออกูก็เหมือนแบบนางแจ๋นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับดาราดังนะคะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แบบไป follow ไอ จี ด้วยนะคะโสด
เสียงเป็นไรอะคะแล้วมันเอาของดิฉันไปอีกแล้ว
ใช่
มันจะแย่งตั้งแต่มันเกิดมา จนถึงทุกวันนี้มันก็แย่งของฉันอีกแล้ว
สักคำสักคำ อืม
เออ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 ของกูอร่อยมาก ค่ะ ตอนนี้ก็ แดกเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็พามาเดินหาเสื้อผ้านะคะคือมันบอกว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็มาดูก่อน โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ไหนบอกดิ
ตอนนี้อยู่ที่ที่เดิมค่ะ
ที่ไหน
อะไรนะ
เออ
สุ
อนุอนุอะไร
อนุสาวรีย์
เออเออ
เพิ่งเข้ากรุงมาวันแรกค่ะ
เออ
ไม่รู้จักเลยที่ไหนเป็นที่ไหน
เสื้อกางเกงอะ <laughs> บอกแม่ค้าบอกว่าเออมีไซส์ L หรือเปล่า แม่ค้าบอกว่าอะไรนะ
L ไม่ได้นะคะต้อง เอ็กซ์ แอล เท่านั้นค่ะ
ซื้ออีกแล้วค่ะทุกคน ฝากไปบอกคุณย่าด้วยนะคะ ว่ามันซื้อเยอะมาก <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ ซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ บวกกับอากาศที่เย็นสบายมากอะไรอย่างนี้ เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ ไปส่งน้องไปหาพระมารดา ร้อนมากค่ะทุกคนดู โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ไปส่งน้องหาอาแล้วเรียบร้อย กลับมาที่ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับห้องแล้วตอนนี้ หาตังก่อน เดี๋ยวขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งมันร้อนมาก อยู่ในนี้มันก็เย็นนะนะ โอ้ย สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปแค่นี้แหละ เพราะว่าวันนี้เราก็ถ่ายแบบปิดหน้าปิดตากันมาทั้งวันนะคะ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าจะมีมาเร็วๆนี้ บ๊ายบาย